ต่อมาข้อ 34 จำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับอสมการ จากตรงนี้นะครับ x ส่วน x บวก 1 พี่ลบ 2 ตลอด ลบ 2 น้อยกว่าเท่ากับ 0 ทำส่วนให้เท่ากันครับ จะได้ x ลบ 2x ลบ 2 ส่วน x บวก 1 น้อยกว่าเท่ากับ 0 x ลบ 2x เหลือลบ x ลบ 2 น้อยกว่าเท่ากับ 0 นะครับ ตรงนี้ต้องส่วนด้วย x บวก 1 ด้วยนะ สังเกตครับ สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ติดลบอยู่ พี่คูณลบ 1 ตลอด จะได้ x บวก 2 ส่วน x บวก 1 จากน้อยกว่าเท่ากับก็ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับ 0 ถูกปะ เพราะพี่คูณด้วยลบ 1 เข้าไปนะครับ เมื่อคูณด้วยลบเนี่ยต้องกลับเครื่องหมายนะครับวงกลมไว้ให้นะ ต้องกลับเครื่องหมายเสมอนะครับ เป็นจุดสังเกตเลย นำค่าที่ได้ครับ ค่าวิกฤตของเราคือ x เท่ากับลบ 1 และลบ 2 เขียนบนเส้นจำนวนนะครับลบ 1 ลบ 2 บวก ลบ บวก ค่าที่ได้เนี่ยเป็นอะไรครับ ตรงนี้ช่วงคำตอบบวกลบบวก เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ ดังนั้นคำตอบที่ได้ของเราต้องอยู่ในช่วงบวก อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้ x เนี่ย โน้ตไว้ด้วยว่า x ต้องไม่เท่ากับลบ 1 โอเคไหม x ต้องไม่เท่ากับลบ 1 แสดงว่าเหนือลบ 1 ตรงนี้ต้องเป็นวงกลมโปร่งนะครับ x เป็นลบ 2 ได้ตรงนี้เป็นวงกลมทึบ นะ และอยู่ในช่วงบวกน้องก็ เขียน ลากไปหาช่วงบวกคำตอบของเรานะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของช่วงคำตอบนั่นคือลบ infinity ถึงปิดลบ2 union กับเปิดลบ1ถึง infinity แบบนี้ 34 ตอบข้อ 2 นะครับ ตรงลบ2ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น วงเล็บปิดนะครับ แบบนี้ปิดลบ2